อายุ ยี่สิบห้า ปีอยากเริ่ม DCA กอง NASDAQ หุ้นเทคและกองจีน ถามว่าเหมาะสมไหม คลิปนี้เดี๋ยวผมจะตอบให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือช่อง Kelly VI Coach นะครับ มีคำถามมานะครับ อันนี้จำไม่ได้ว่ามาทางช่องทางไหนนะ แต่คิดว่าน่าจะมาทาง Line โอ เอ นะครับ ก็คือ มีน้องคนหนึ่งบอกว่าตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับกำลังจะเริ่ม DCA ในกองทุนนะครับ ก็เขาก็คัดกองมานะ ก็คือจะมีกอง NASDAQ นะครับ มีกอง ONE-UGG นะครับ มีกอง BCARE แล้วก็มีกองหุ้นจีนนะครับ ถามว่า กองทุนที่คัดมาเนี่ยโอเคไหมนะครับ ควรจะปรับตรงไหนยังไงนะครับ ให้ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าโดยภาพรวมนะครับของกองที่เลือกมาเนี่ยก็จริงๆก็คือถือว่าใช้ได้นะครับ ในกอง NASDAQ นะครับ อันนี้เป็น เค ยู เอส เอ็กซ์ NASDAQ ซึ่งมันล้อตามดัชนีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นกองที่เป็นแบบ passive นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวของมันเองเนี่ยก็คือจะมีความเป็น tech สูงนะครับ เพราะว่าใน NASDAQ มันก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นหุ้น tech นะครับดังนั้นถ้าเรายังอายุน้อยๆเนี่ยเราใส่สัดส่วนลงไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเรามีระยะเวลาในการลงทุนได้อยู่อีกยาวนานนะครับ จากตัวอย่างนี้ก็คือ ยี่สิบห้า ปีเนาะ ก็ยังมีเวลาในการลงทุนได้อีกแบบโอ้โหสามสิบ กว่าปีเนี่ยนะฮะ ก็ อันนี้สมมุติว่าถ้าเราจะเกษียณตอน หกสิบ นะครับก็ยังมีเวลาให้รับความผันผวนไปได้อีกเยอะนะครับ เราก็สามารถทยอยสะสมได้นะครับ ส่วนในเรื่องของกอง ONE-UGG อาร์ เอ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกองที่เน้นไปในกลุ่มของ Tech ด้วยเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีความซ้ำซ้อนบางตัวนะ ก็จะอยู่ในเอ่อ NASDAQ ด้วยนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็อาจจะเติมน้ำหนักลงไปให้ลดลงมานะครับ เพราะว่ามันมีกองที่มันซ้ำซ้อนกันอยู่ใน NASDAQ ด้วยอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นกองที่ performance ดีนะครับ เป็นกองที่ผมยังคงแนะนำให้ลงทุนอยู่ เพราะว่าในมุมมองผมผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ยัง คงไปได้ของมันนะครับ ยังไงก็เป็นตัวที่จะ drive เศรษฐกิจพื้นฐานของโลกนี้ไปด้วยนะครับ ส่วนกองที่สามนะครับก็คือ BCARE นะครับ อันนี้ของ บี บี แอล เอ เอ็ม นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกองที่ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ คือถ้าเรามองในแง่ของการกระจายความเสี่ยงและให้มัน defensive อยู่ใน พอร์ตของเราเนาะก็คือเป็นการลงทุนที่อยู่ในกลุ่มของพวกธุรกิจด้านสุขภาพนะครับ ซึ่งจะมีอยู่หลากหลายนะครับที่เป็นไส้ในอยู่ในกองนี้นะครับแล้วก็เป็นกองที่ performance ดีมาด้วยกองหนึ่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกองที่แนะนำได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ในสภาวะตลาดปกติที่เป็นขาขึ้นนะมันอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับแต่ในตอนช่วงตลาดขาลงเนี่ยมันจะช่วยดึงไม่ให้พอร์ตของเรานะติดลบไปเยอะนะครับเพราะว่ากลุ่มหุ้น defensive นะครับคือ เวลาเราเจ็บป่วยขึ้นมาเนาะไม่สบายระหว่างไปวัดกับโรงพยาบาลเราเลือกไปไหนฮะเราต้องไปโรงพยาบาลถูกไหมเพราะฉะนั้นธุรกิจเหล่านี้นะครับก็จะยังคงอยู่ได้นะครับมันเป็นเรื่องของปัจจัยสี่นะครับเราจะเจ็บป่วยไม่สบายนะครับเราเศรษฐกิจจะดีไม่ดียังไงเราต้องยอมจ่ายในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น ที เอ็ม บี อี เอส China นะครับอันนี้ต้องสารรูปตามตรงนะครับในกองนี้ผมไม่ได้เข้าไปดูตรงๆนะครับว่าว่าเป็นกองที่ลงทุนใน A share หรือว่าลงใน S share หรือว่ามีเอ่อ เมนหลักของเขาเนี่ยครับเขาไปลงที่ไหนนะครับแต่ก็ในส่วนตัวนะครับถ้าในภาพใหญ่ๆของกองจีนนะครับต้องบอกว่าสามารถที่จะลงได้เหมือนกันนะครับในระยะยาวเนี่ย ห้าปีสิบปีนะครับจีนเนี่ยมีโอกาสนะที่จะมี จี ดี พี ขึ้นมาอาจจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ได้นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยการเติบโตของเศรษฐกิจของเขานะครับก็จะเป็นตัวที่ผลักดันให้ธุรกิจต่างๆของสัญชาติจีนเนี่ยนะครับมันก็จะเติบโตไปด้วยนะครับทั้ง ธุรกิจที่เป็นเทคจีนก็ตามนะครับหรือว่าเป็นธุรกิจทั่วๆไปที่อยู่ในประเทศจีนเนี่ยมันก็จะเติบโตล้อกันไปได้นะครับซึ่งก็จะมีบาง บางกองทุนนะครับมันก็จะมีไป จับธีมบางอันที่เป็นพิเศษด้วยเช่นกันอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพในจีนนะครับจริงๆอันนี้ก็เป็นเมกะเทรนด์อันหนึ่งของจีนด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นในมุมมองพื้นฐานของจีนเนี่ยผมมองว่ายังเป็น ด้านบวกอยู่สำหรับตัวผมเองนะครับก็ต้องเรียกว่าทั้งหมดที่เลือกมาเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเพียงแต่ว่ากองเทคอย่า ให้สัดส่วนมันเยอะเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะซ้ำซ้อนกันนะฮะแค่นั้นเองนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็สามารถที่จะถือได้แล้วก็ในอนาคตนะครับ พอเราอายุเริ่มมากขึ้นเราอาจจะเริ่มมีเติมสัดส่วนของกองที่เป็นพวกตราสารหนี้หรือว่าพวก ทรัพย์สินประเภทอื่นนะครับเพื่อที่จะมากระจายความเสี่ยงในพอร์ตรวมของเราก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางให้หลายๆคนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้แล้วก็จัดพอร์ตของตัวเราเองไปได้นะครับอ๋อแต่มีเรื่องนึงนะครับก็คือเราต้องไม่หวั่นไหวนะระหว่างเส้นทางนะครับเพราะว่าตอนที่ตลาดหุ้นนะครับติดลบหนักๆเนี่ยมันทรมานใจจริงๆนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเริ่มต้นลงทุนใหม่ๆเราก็อาจจะหวั่นไหวและอยากจะขายทิ้งนะครับถ้าเราไปขายทิ้งตอนขาดทุนแล้วไปซื้อตอนที่มันเป็นขาขึ้นนะเราก็จะมีแต่ซื้อแพงไปขายถูกนะครับพอร์ตเราจะไม่มีวันโตนะขอให้พวกเราอดทนกันละกันนะครับก็เชื่อว่าอันนี้เป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับฝากแชร์แล้วก็ subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ